สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันแล้วก็ชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีค่ะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ อาจารย์ณรีหรืออาหน่อยแน่นะคะ วันนี้มาพบกันในการทำดวงงานเงินความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ พลังงานชาวกันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว สามารถแอด Line มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ วันที่ในการแบ่งราศีอยู่ใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทยนะคะ ใบแรกนะคะ Care Cognizance นะคะ เอ่อ Pay attention to thoughts and idea that come to you as they are answer prayers นะคะ เอ่อ พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ น่าจะบอกถึง อะไรที่คุณคาดหวัง อะไรที่คุณต้องการคำตอบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังบันดาลคำตอบมาให้กับคุณแล้วนะคะ ชาวกันย์ คนที่ตามหาความหมายของชีวิต หรืออะไรบางอย่างที่เหมาะสมกับคุณนะคะ คุณจะได้รู้คำตอบในสิ่งนั้นแล้ว อาจจะเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะนำเป็นออปชันในการเลือกนะคะ ที่จะตัดสินใจสิ่งที่สำคัญอะไรบางอย่าง หรือคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ หรือใครที่อาจจะรู้สึกว่าคิดไม่ออกนะคะ อาจจะมีไอเดียดีๆ ช่องทางดีๆ อะไรบางอย่าง โอกาสดีๆ อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณได้พบกับช่องทางในการพัฒนาปรับเปลี่ยนงานนะคะ หรือการสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆของคุณเอง หรือการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองอะไรบางอย่างใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ พลังงานขึ้นมาถือว่าดีนะคะ สำหรับกันหลายๆคนที่กำลังคิดที่จะแก้ไขปัญหาพัฒนาตนเองอยู่ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ หรือบางคนเป็นการวางแผนชีวิตนะคะ Outdoors นะคะ อืม go outside <laughs> get some fresh air นะคะ and connect with nature to relieve stress and gain new creative ideas ไพ่พลังงานมันขึ้นมาเหมือนกับการมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งใหม่ๆนะ ชาวกันนะคะ อาจารย์ว่า กันบางคนเนี่ยกำลังคิดนะคะ ที่จะเปลี่ยนจากงานที่มันอุดอู้นะคะ เจออยู่กับเพื่อนร่วมงานไม่กี่คน หรืองานที่ทำแบบเงียบเหงาอยู่คนเดียวลำพังนะคะ ออกไปทำงานที่มีส่วนร่วมกับคนอื่นๆบ้างนะคะ บางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ถ่ายแต่งานของตัวเองตอนนี้อาจจะไปจอยร่วมกับทีมอื่นนะคะ มีแก๊งมีอะไรนะคะ แล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ กับการใช้ชีวิตที่มันออกนอก comfort zone ของคุณแล้วนะคะ อืม เหมือนกับมันมีประตูที่สวยงามเปิดรอชาวกันอยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือก คุณจะตัดสินใจ คุณจะกล้าทำสิ่งใหม่ๆที่มันท้าทายสำหรับชีวิตของคุณไหมนะคะ ชาวกัน มาดูกันต่อนะคะ Spiritual Understanding อืม น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความตื่นรู้นะคะ มีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของชีวิตนะคะ ความหมายของการได้ใช้ชีวิตอยู่ในแบบที่เป็นของคุณ ในแบบที่มันเหมาะสม ในแบบที่มันลงตัวนะคะ กันหลายๆท่านที่ผ่านมาเนี่ย โดนมาหนักมาก โดนมาเยอะมากนะคะ อาจจะ ด้วยความทุกข์อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย มันสอนให้คุณได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นในหลายๆแง่มุมที่คุณไม่เคย รู้ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ เพราะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ชาวกันแกร่งขึ้นมากๆนะคะ เข้าใจแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมากๆนะ อาจารย์ว่าชาวกันเนี่ยพร้อมที่เป็นคนใหม่แล้วนะคะ เป็นชาวกันที่เข้มแข็งมากกว่าเดิม เป็นชาวกันที่พร้อมที่จะใส่ลุยต่อสู้กับอุปสรรคมากกว่าเดิมนะคะ เพราะหนักกว่านี้กันก็เจอมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วล่ะ อะไรที่เป็นความพอดีสำหรับชีวิตคุณเนี่ย คุณจะเข้าใจแล้วคุณจะทำในสิ่งนั้นนะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป พอดีพอดีนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขพอเพียงเพียงพอแล้วก็มั่นคงนะคะ ชาวกัน มาดูกันต่อค่ะกับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดค่ะ Create your own happiness อืม มันเหมือนกับ <laughs> เป็นบทสรุปนะคะ จากสามใบ ของไพ่ Oracle ชุดแรก คุณกำลังสร้างสรรค์ชีวิตของคุณในรูปแบบใหม่ๆ ในรูปแบบที่มีความสุข ในรูปแบบที่มีความสบายใจ ในรูปแบบชีวิตที่เป็นของคุณเองนะคะ ชาวกันนะคะ บางคนกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรืออะไรที่เป็นความทุกข์คุณไม่ยึดติดกับมันแล้วนะคะ ตอนนี้มองหาความสุขนะคะ ไม่ติดกับพลังงานลบๆนะคะ ขยะในใจ โยนทิ้งไปให้หมดนะคะ ปีจะปีใหม่วันใหม่แล้วนะคะ เปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามา โอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ หรือความรักดีๆที่เข้ามาทำชีวิตของคุณให้แฮปปี้มีความสุขดีกว่า <laughs> นะคะ โอ้ไพ่น่ารักจังเลย แสดงว่าไพ่ขึ้นมาใน ชุดนี้เซตนี้เนี่ยอยากให้ชาวกันแฮปปี้มีความสุขมากๆ Turn lemons into lessons <laughs> นะคะ มันไม่มีใครที่ไม่เคยเจอความทุกข์ ไม่เคยเจออุปสรรคในชีวิตนะคะ ชีวิตของคนเรามันก็ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะนั้น เอ่อ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ ชงชาอย่างเดียวนะคะ ชีวิตมันจืดชืด ชีวิตมันอาจจะอยู่แบบที่เดิมๆ ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะ ออกจากบ้านมาทำงาน ทำงานเสร็จกลับบ้าน <laughs> นะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้ มันอาจจะมีเรื่องราวของการ เอ่อ ใส่นะคะ ความเปรี้ยวซ่าอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของคุณนะคะ มีสิ่งใหม่ๆ มีรสชาติของชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนคิดที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีไลฟ์สไตล์แบบใหม่ๆนะคะ หรือเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบ healthy มากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ชาวกันย์อาจารย์ว่าคุณอาจจะค้นพบกับเส้นทางชีวิตอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันมีความพอดี มันมีความลงตัว ต่อให้คุณอายุมากแค่ไหนนะ แต่ถ้าคุณเหมือนกับมีความสดใส มีความซาบซ่าแบบนี้นะคะ อาจารย์ว่าคุณแบบ เป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็นำความสุขจากตัวคุณส่งให้กับคนอื่นได้อย่างแน่นอนนะคะ พลังงานแบบ มาแบบสดใสมากๆ <laughs> นะคะ รอยน้ำตาอะไรต่างๆหายไปแล้วนะคะ ชาวกันนะยิ้มรับวันใหม่นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ Stop judging and start loving อ่าใครที่อาจจะเคยก่อนหน้านี้ติดกับความ perfectionist มากๆนะคะ ใครทำอะไรไม่ถูกใจฉันจะต้องทำเอง มันขาดนู่น มันไอ้นู่นไม่ดี ไอ้นี่ไม่ได้นะคะ มาตรฐานสูงเกินไปนะคะ หรือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ ทั้งๆที่เราเองก็อาจจะยังไม่ได้ทำยังไม่รู้ว่าจะทำได้ดีเท่าเขาหรือเปล่า ถ้าเราไปทำไปอยู่ตรงณจุดนั้นนะคะ เพราะนั้น stop judging นะคะ คุณตื่นรู้แล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่ไปนินทา ไม่เป็นคอมเมนต์ เอ่อ คนอื่น ไม่ไปร่วมเป็นขบวนรถทัวร์นะคะ ใครล้มแล้วก็เข้าไปข้ามนะคะ รถทัวร์เมืองไทยคือแบบ บางทีมันไม่ควรทำนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า บางอย่างมันก็เกินไปนะคะ เพราะนั้นชาวกันคุณตื่นรู้แล้วนะคะ คุณไม่ตัดสินแล้วนะคะ แต่ start loving นะคะ คุณจะให้กำลังใจ คุณจะมองแต่แง่ดี คุณจะให้พลังแห่งความรักความหวังดีของคุณเนี่ย ไปทัชใจคนอื่นนะคะ รวมถึงทัชใจตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะนั้น ธันวาคมนี้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะคะ กันเป็นคนที่ส่งพลังบวกให้กับทุกคนนะนะคะ พลังงานน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ กับ เอ่อ เรื่องราว จากไพ่ทาโร่ค่ะ อ่า เอาความเปรี้ยวซ่าสดใสนะคะ จริงๆอ่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็พยายามทำนะ เอาพวก เขาเรียกว่าน้ำฟิวชั่นนะคะ เอาพวกแอปเปิ้ล ส้มนะคะ ผลไม้ต่างๆ กีวีนะคะ ใส่น้ำแช่น้ำเย็นนะคะ ฝานน้ำมะนาวอะไรเปรี้ยวๆเนี่ย พอแช่แล้วเราดื่มเข้าไปนะ มันจะสดชื่น แล้วมันจะเปลี่ยนจากความเป็นกรดเนี่ยมาเป็นด่าง มาอยู่ในกระเพาะอาหารของเรานะคะ ให้ปรับค่า พี เอช กรดด่างในตัวเรานะคะ คือคนเรากินแบบแป้งน้ำตาลของหวานเนี่ย อาจารย์ชอบกินมากเลยนะ <laughs> ใครเป็นบ้างนะคะ ขมงขมูเนี่ย หวานหวานมันๆเนี่ย โอ้ชอบมากนะคะ ไก่ก็ต้องกินหนังนะ อกไก่กินไม่ได้ มันติดคอนะคะ เนี่ยแล้วความเป็นกรดนะคะ จากการกินเนื้อสัตว์นะคะ โดยเฉพาะสัตว์เนื้อแดง กินพวกน้ำตาลแป้งเยอะๆนะคะ ทำให้ ข้างในเราเป็นกรด เลือดเป็นกรดนะคะ มันก็อาจจะทำให้ส่งผลกับปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้นะ หลอดเลือดหัวใจนะคะ มีปัญหานะ เพราะนั้นพอมาทำน้ำฟิวชั่นนะคะ ใส่พวกอย่างนี้เข้าไปเนี่ย มันจะไปช่วยทำให้ภาวะที่เป็นกรดในกระเพาะอาหารในร่างกายเรานะคะ ไปหล่อเลี้ยงโปรไบโอติกในจุลินทรีย์ในกระเพาะที่เป็น จุลินทรีย์ดีๆเนี่ยนะคะ ให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ทำให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ หก ดาบ สาม ดาบ เจ็ด ดาบ สอง ดาบ และ ราชินีเหรียญค่ะ พลังงานของชาวกัน <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ชาวกันนะดาบขึ้นมาในกี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห นะราชาถ้วยค่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะกัน <laughs> สิบไม้เท้าค่ะ ราชินีถ้วย สามไม้เท้า เก้าเหรียญเงินมาแล้วนะคะ ชาวกันเก้าเหรียญ เมจิกเชียนค่ะ ว้าว แล้วเต็มไปด้วยเงินนะคะ เจ็ดเหรียญ ไฮโรแฟนต์ค่ะ ว้าว ชาวกันนะคะ อาจารย์ว่าในเดือนธันวาคมนี้คุณเป็นลูก ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ จบด้วยไพ่ของไฮโรแฟนต์นะคะ โอ้ ชีวิตของคุณอาจารย์รู้สึกว่า คือชาวกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันมี ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วมันอาจจะมีผลกระทบอะไรบางอย่างที่ ยังตามมานะคะ ในชีวิตของคุณในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะคะ บางคนเนี่ยลุ้นมากๆนะคะ สองดาบนะคะ ว่า อาจจะเหมือนกับมีผลกระทบอะไรในเรื่องงานหรือการหรือเปล่านะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายงานหรือการถูกเลิกเลิกจ้างหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาจากตัวคุณคนเดียว แต่มันอาจจะมาจาก เอ่อหน่วยงานของคุณจากบริษัทของคุณนะคะ คุณก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะ แต่ว่า ในที่สุดนะจะรู้สึกว่า <laughs> พลังงานของปัญหาที่ทำให้คุณแบบคิดมากนะคะ กังวลใจเหลือเกินเนี่ยนะคะ เหมือนมันมีอะไรที่ทิ่มแทงหัวใจของคุณเนี่ย สุดท้ายนะคะ ด้วยความมานะอุตสาหะ การเป็นคนที่แบบหนักเอาเบาสู้ของชาวกันนะคะเนี่ย พลังงานของคุณนะคะ ราชาถ้วยราชินีเหรียญนะคะ ผู้ใหญ่หัวหน้านะคะ เห็นในความสามารถ เห็นในความอดทน เห็นในความที่คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความสามัคคี แล้วก็เป็นคนที่แบบ ควรที่จะเอาไว้นะคะในหน่วยงานของคุณนะ ไม่มีไพ่จบขึ้นมาเลยนะคะ สิบดาบหรือว่าเดทหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แสดงว่าสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะ คุณจะมีได้ได้ทำงานตรงนั้นต่อนะคะ แต่ว่าสิบไม้เท้ามันบางทีมันอาจจะแบกรับภาระความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ หรือบางทีบริษัทอาจจะคัดคนให้เหลือน้อยกว่าเดิม ทำให้ต้องเกลี่ยงานเกลี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบ ทำให้คุณต้องทำงานอาจจะหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีผลเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้ชาวกันคุณเริ่มลังเลใจแล้วว่าคุณจะแบกรับภาระตรงนี้ไหวไหมนะคะ คุณกำลังอาจจะมองหางานใหม่ๆ อาชีพเสริมหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ชาวกันเองเนี่ยได้ ได้มีรายได้ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ โดยที่ไม่ต้องแบกภาระอะไรบางอย่างมากมายขนาดนี้นะคะ เพราะนั้นบางคนที่งานกำลังมีปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะกำลังรอนะคะ งานใหม่ รอการ confirm งาน รอการทำงานหรือเป็นหุ้นส่วนนะคะ กับคนรักกับญาติพี่น้องกับครอบครัวของคุณอยู่นะคะ เพราะนั้นในเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นรอยต่อนะคะ ในการที่ยังต้องทำงานเดิมไปก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะหา option งานใหม่หรือธุรกิจใหม่ที่ดีที่คุณจะได้ ไปทำตรงนั้นนะคะ ชาวกัน สำหรับคนที่อาจจะ ทำงานที่เป็นลักษณะของบริษัทไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ งานของคุณยังค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ว่าชาวกันคุณพยายามที่จะนิ่งนะ พยายามที่จะใช้ความดี พยายามที่จะใช้เหมือนกับ ผลงานของคุณเนี่ยในการสร้างสรรค์ผลงานในการสร้างสรรค์ เอ่อ ไอเดียต่างๆนะคะ ในการที่นำเสนอไปนะคะ แล้วมันทำให้ในที่สุดนะอาจารย์ว่าทุกคนเนี่ยยอมรับนะคะ ในความอดทนมากๆนะคะ ของชาวกันนะคะ งานของคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ คุณมีโอกาสที่ได้รับการโปรโมทนะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ จากหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าใหญ่ๆของคุณเลยนะคะ มีโอกาสได้ เงินเดือนเพิ่มนะคะ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญที่มันขึ้นมานะคะ หรือมีโอกาสได้ รับทุนนะคะ ไปเรียนต่อหรือได้ไปอบรมพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพหรือเรียนรู้อะไรบางอย่างที่มันเป็นลักษณะของ คอร์สที่เป็นความเชี่ยวชาญชำนาญการนะคะ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีในการได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ พลังงานขึ้นมาดีนะคะ ไฮโรเฟนอาจจะเป็นลักษณะของการได้ไปต่อในระดับของปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ ที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ที่คุณ รอจังหวะมานานแล้วนะคะ มีโอกาสลุ้นมากๆนะคะ ชาวกัน สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ อาจจะเพิ่งเรียนจบหรือตกงานอยู่นะคะ มันมีความสับสนลังเลเหมือนกันนะคะ ระหว่าง การที่คุณจะทำกับงานที่คุณเรียนมาโดยตรงนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสให้ทำงานใหม่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงสายของคุณมากนัก แต่ว่าคุณรู้สึกสนใจนะคะ เมจิกเชียนเก้าเหรียญ แล้วก็เงินดีด้วยนะคะ หรือมีช่องทางในการได้เงินพิเศษ รายได้เสริมอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะกำลังเลือกทำงานที่คุณไม่ได้เรียนตรงสายแต่รายได้ดี แล้วคุณได้เรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับมันนะคะ อันนี้จะดีกับคุณมากกว่านะคะ ชาวกันย์ ส่วน เอ่อ ใครที่อาจจะอยากสอบเข้ารับราชการนะคะ ต้องอดทนต้องรอคอยอีกนิดนึงนะคะ คุณอาจจะสอบได้แล้วแต่รอเรียกตัวนะคะ เอ่อ ถ้าไม่ได้เรียกเดือนนี้นะคะ สองดาบภายในสองเดือน อาจจะเป็นเดือนมกราอาจจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ชาวกันย์ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจริงๆนะคะ ราชินีเหรียญ สามไม้เท้า แล้วก็เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ อาจารย์ว่าการเงินเนี่ยคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ จากความขยัน จากความสรรสร้างไอเดียอะไรบางอย่างของคุณนะคะ หรือคุณขายของที่มันมีเพิ่มเติมนู่นนั่นนี่มันมีของมาเพิ่มนะคะ มีรายรับเข้ามาหลายทาง แล้วก็รายได้ดีกว่าเดิมนะคะ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ เพราะนั้นบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะ เก็บเกี่ยวนะคะ รายได้เข้ามาดีมากๆ โดยเฉพาะช่วง สองสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ครึ่งเดือนหลังของของเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่กอบโกยมากๆของชาวกันนะคะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ อืม มีอะไรอีกไหมนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไปกับคนที่คุณรักนะคะ หรือคนที่คุณรักเดินทางมาหาคุณพาคุณไปเที่ยวนะคะ พลังงานของราชินีถ้วยนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ถ้าไม่ได้เจอกันนานแล้วจะได้มีโอกาสเจอกันนะคะ ชาวกัน มีอะไรอีกไหม สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวกันนะคะ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกนะคะ หัวใจเจ็บจี๊ดๆที่หัวใจนะคะ หรือเป็นลักษณะของ อาจจะระวังเส้นเลือดที่มันตีบที่มันอะไรบางอย่างได้นะคะ หรือแขนขาชานี่ต้องรีบไปหาคุณหมอแล้วนะคะ ระวังเป็นอย่างพ่อของน้องเบสคุณสมรักคำสิงห์นะคะ ระวังอาการต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วย อะไรที่มันมาเตือนนะเจ็ดดาบนะคะ มันเริ่มส่งสัญญาณมานะคะ รีบไปหาคุณหมอนะคะ แต่ว่าจบด้วยไพ่ของไฮโดรแฟนนะคะ ยังไงอาจารย์ก็ยืนยันว่าคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาการที่คุณเป็นจะเป็นแบบ ปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็กลับมาดีขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ส่วนเรื่องของโชคลาภอ่าโชคลาภตำแหน่งโชคลาภมีไพ่ของเจ็ดเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ แต่บางคนเนี่ยเหมือนกับมันอาจจะเจ็บตัวก่อนนะคะ โดนมีดบาดเอาไปซื้อนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เลขตรงกับวันนั้นเลยนะคะ ปรากฏว่าถูกนะคะ หรือเป็นเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกนะคะ เจ็ดเหรียญเก้าเหรียญนะคะ อืม ความรักนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูความรักให้ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ใหม่นะคะ ขอดูให้คร่าวๆก่อนนะคะ ชาวกัน หกไม้เท้าความรักคนโสดก่อนนะคะ มีไพ่ของห้าดาบค่ะ อัศวินดาบ The Fool ค่ะ มีไพ่ของเก้าถ้วย คนโสดนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ จะรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์อยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครนะคะ เหมือนจะมีคนที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างถูกใจเข้ามานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมกลุ่มมิถุนตุลก็ได้นะคะ คนนี้อาจจะดูดี มีภาษีกับคนอื่นๆนะคะ หรือคุยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขกับคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าอาจจะยังมีปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ อยู่ไกลกันเหลือเกินจะไปกันได้ไหมนะคะ ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ เหมือนคุณยังไม่กล้าให้สถานะนะ The Fool เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยังอยากที่จะเป็นสถานะโสดแล้วมีตัวเลือกที่จะได้คุยกับคนนู้นคนนี้จนกว่าที่มันจะลงตัวแล้วจะเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ แล้วค่อยให้สถานะนะคะ คนโสดจะเป็นประมาณนี้ไปก่อน แต่อย่างน้อยหกไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีคนมาคุยคนมาเค้าดาวด้วยในช่วงปีใหม่แล้วแหละนะคะ แต่ขอดูไปก่อนว่าจะไปกันได้ไกลแค่ไหนนะ มาดูคนที่มีคู่นะคะ มีคู่แล้วเจ็ดถ้วยค่ะ The Star The Moon ค่ะ The Moon กับ The Star มาด้วยกันด้วยนะคะ Lovers ค่ะ มีไพ่ของ Death นะคะ เอ่อ คนที่มีคู่นะคะ ทีเนี้ยพลังงานของคนที่มีคู่เนี่ย คู่ที่มันมีเรื่องระหองระแหงกันมากๆนะคะ บ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่ายังรักกันน่ะ แต่มีเกณฑ์ที่มันจะห่างกันออกไปนะคะ หรือบางคู่มันมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องจากกันทั้งที่ยังรัก เพราะรู้สึกว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้ มันทุกข์มากกว่าสุขนะคะ เก็บความรักไว้ในหัวใจแล้วแยกย้ายกันไป เพื่อที่จะได้เจอคนใหม่ที่ถูกใจดีกว่านะคะ มันมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ ชาว ชาวกัน เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ สำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือความสัมพันธ์ที่ toxic จะเป็นยังไง แปดไม้เท้าค่ะ ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาไป อย่างรวดเร็วค่ะ มีไพ่ของ Tower ค่ะ แล้วก็หนึ่งถ้วย ขนาดไม่มีปัญหานะ Tower ยังเกิดนะคะ แสดงว่าอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกันได้นะคะ แต่ว่าหนึ่งถ้วย Chariot นะคะ จะ มีเขาเรียกว่าอะไรเดีย ความจริงจะปรากฏนะคะ ทำให้คนรักของคุณเนี่ยจะต้องมาง้องอนคุณนะคะ จากเรื่องราวเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะคะ สุดท้ายความรักกลับมาจับมือกันนะคะ เข้มแข็งมั่นคงไปต่อได้นะคะ สำหรับคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มัน toxic นะคะ toxic อาจจะมีเกณฑ์ต้องแยกย้าย ขอดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวกันย์ อัศวินเหรียญค่ะ พลังงานของชาวกันนะคะ หรือชาวธาตุดินด้วยกัน มังกรพฤษภกันค่ะ สี่ไม้เท้า Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว พลังงาน สิบถ้วยค่ะ ว้าว Justice นะคะ โอ้ พลังงานของ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณรอคอยกันมานานนะคะ ที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันนะ แสดงว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆนะคะ คู่แล้วไม่แคล้วกัน Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ โอกาสจังหวะดีๆนะคะ ในการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ Justice จะแก้ปัญหาได้นะคะ จะหย่าขาดได้นะคะ แล้วมาสร้างครอบครัวนะคะ สี่ไม้เท้า มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันกับคุณนะคะ มาสร้างครอบครัวด้วยกันนะ แต่ว่าบางคู่อาจจะเป็นลักษณะของเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสองฝ่ายแล้วได้มาสร้างครอบครัวใหญ่ด้วยกันก็ได้นะคะ ว่ามีเกณฑ์สมหวังนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นพลังงานดีๆสำหรับชาวกันด้วยนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ใครอยากดูดวงตรวจสอบรหัสชีวิตนะคะ ในเลขเจ็ดตัว แล้วก็ในไพ่ทาโร่นะคะ ก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่นะคะ ดูสองอย่างด้วยกันมีความแม่นยำมากๆนะคะ จะปีหน้าแล้วนะคะ มาเช็คดวงกันได้นะคะ Line ไอ ดี nareelada หกสิบห้า นะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้อาจารย์ณรีไปก่อนแล้วนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ